วัสดุที่การันตีความแข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกหรือว่ารอยขีดข่วนอย่างเช่นกระจกนิรภัยหรือว่ากระจกกันกระสุนนะคะแต่เทียบไม่ได้เลยค่ะกับวัสดุสังเคราะห์ในรูปแบบใหม่วารสาร National Science Review ได้เผยผลการศึกษาของทีมนักวิจัยนานาชาตินำโดยนักวิจัยชาวจีนจากมหาวิทยาลัยเยียนซานซึ่งสร้างวัสดุแบบใหม่หน้าตาคล้ายแก้วค่ะมีชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า เอ เอ็ม สาม เป็นวัสดุที่แข็งแกร่งมากที่สุดในโลกณตอนนี้ถึงขั้นสร้างรอยขีดข่วนให้กับเพชรได้เลยทีเดียวค่ะ เอ เอ็ม สาม สร้างขึ้นจากฟูลเลอรีน ซี หกสิบ นะคะ โดยนักวิจัยต้องใช้เวลามากกว่า สิบสอง ชั่วโมง ในการค่อยๆเพิ่มแรงดันและความร้อนไปที่วัสดุดังกล่าว แล้วรอให้แตะถึงอุณหภูมิที่ หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส จากนั้นก็ปล่อยให้วัสดุเย็นลงช้าๆ ในระยะเวลาที่เท่ากันคือ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็น เอ เอ็ม สาม ที่มีลักษณะโปร่งใส ซึ่งถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็จะหน้าตาคล้ายแก้วหรือว่ากระจกนั่นเองค่ะ และจากผลการทดสอบความแข็งแกร่งของ เอ เอ็ม สาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม กิกะปาสกาลนะคะ ซึ่งแข็งแกร่งมากกว่าเพชรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซะอีกค่ะ โดยนักวิจัยอ้างว่าวัสดุนี้มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับเหล็กที่ประมาณ สิบ เท่าด้วยกัน นอกจากนี้ เอ เอ็ม สาม ยังเหนือกว่าเพชรตรงที่พื้นผิวแต่ละชั้นมีความแข็งแรงทั้งหมดตรงข้ามกับเพชรนะคะที่หน้าพื้นผิวบางส่วนนั้นจะเปราะบางง่ายกว่า นอกจากนั้น เอ เอ็ม สาม ยังสามารถผลิตออกมาในรูปทรงและขนาดที่หลากหลายด้วยค่ะ จากคุณสมบัติทั้งหมดนี้นะคะ เราอาจจะสามารถนำวัสดุที่แข็งแกร่งกว่าเพชร เอ เอ็ม สาม ไปประยุกต์ใช้กับงานได้หลากหลายประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตกระจกกันกระสุนที่ทนทานกว่าเสื้อเกราะ หรือว่านำไปใช้ร่วมกับเทคโนโลยีเพื่อผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ก็สามารถทำ